โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โอเค สวัสดีค่ะคณะกรรมการและผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันมนัสนันท์คงเกิดลาภและพวกเราคือทีม PEACE LILY ค่ะ วันนี้พวกเราจะ มานำเสนอ Carish Application ดูแลสุขภาพออนไลน์ เมื่อนึกถึงแพทย์แผนไทย พวกคุณนึกถึงอะไรกันคะ จากการสำรวจของเราจาก 200 คนนะคะ <laughs> สมุนไพร นวด และหมอนวดคือสิ่งที่ทุกคนคิด แต่รู้ไหมคะว่าแพทย์แผนไทยเป็นมากกว่านั้นเยอะ พวกเราจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจแล้วมาฟังเรื่องราวของ คุณยายมะลิและคุณหมอชวนชื่นกันค่ะ คุณยายมะลินะคะ อายุ 64 ปี มีอาการปวดตึงที่หลังศีรษะ ป่วยง่าย มีอาการใจสั่นมามากกว่า 4 ปีแล้ว ได้รับการวินิจฉัยจากหมอว่าท่านเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการจะเป็นโรคเรื้อรังไม่ติดต่อ เป็นโรคความดันโลหิตสูง เพราะว่าปัจจัยที่ว่าท่านเนี่ยอายุเยอะ แล้วก็มีประวัติจากทางครอบครัวด้วย คุณยายมะลิจึงเลือกวิธีทางธรรมชาติ ไปคุยกับทางแพทย์แผนทางเลือก เน้นไปที่แพทย์แผนไทย เพราะว่าท่านเนี่ยคุ้นชินกับภูมิปัญญาชาวไทย คุณหมอชวนชื่นนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่สามารถอ่านค่าผลแลบทางสุขภาพปัจจุบันได้ ทั้งสองคนได้มีการพูดคุยกันถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่คุณยายมะลิควรทำ เช่นการลดการกิน ของหวาน ของเค็ม อาหารมันหวาน แล้วก็รับสมุนไพรไปเพื่อที่จะไปเปลี่ยนสมุดธาตุของคุณยายมะลิ แพทย์แผนประยุกต์นะคะจำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลายาวในการปรับพฤติกรรมลดความเสี่ยง ประกอบไปด้วยการทำหัตถการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประคบสมุนไพรหรือทานยาสมุนไพร แต่น่าเศร้าใจนะคะ ที่คุณยายมะลิเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปได้เพียงแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้นค่ะ คุณยายมะลิจึงไม่ดีขึ้น คำถามอยู่นี่ค่ะทำไมคุณยายมะลิถึงไม่ดีขึ้นหรอคะ เพราะว่าคุณยายมะลิไม่เปลี่ยนพฤติกรรม หรือว่าเพราะยาสมุนไพรที่หมอจ่ายเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพที่เข้ากับร่างกาย คำตอบนะคะ คือทั้งคู่เลยค่ะ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่านี่เลยค่ะ เพราะไม่รู้ว่าคุณยายมะลิเนี่ยนะคะหมอชวนชื่นไม่รู้ว่าที่คุณยายมะลิบอกว่า คุณยายมะลิปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วเนี่ยท่านปรับเปลี่ยนจริงหรือไม่ หรือว่าจริง ๆ แล้วคุณยายมะลิยังแอบกินทองหยอดที่ท่านชอบกินอยู่ จริงๆ แล้วปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มีช่องโหว่ในนัดครั้งแรกและนัดครั้งต่อไปนั่นเองค่ะ เพราะว่าแพทย์เนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะสมุนไพรเนี่ยไม่เข้ากับร่างกายจริงหรอ หรือว่าเป็นเพราะว่าผู้รับบริการเนี่ยเขาไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ผู้ที่อยากลดความเสี่ยงเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตอนนี้ถูกต้องแล้วจริงหรือไม่ คนอย่างคุณยายมาลีนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งคนในโลกนี้ค่ะ แต่มีมากถึง 20 ล้านคน หมออย่างคุณหมอชวนชื่นเนี่ยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยรักษาช่วยเหลือถูกต้องแล้วหรือไม่ก็มีมากถึง 72,000 คน พวกเราจึงอยากที่จะมาอุดรอยช่องโหว่นี้ โดยการใช้ Carish Telehealth Application Application ที่จะช่วยปรึกษาหาแพทย์แผนทางเลือกออนไลน์นั่นเองค่ะ โดยผู้ใช้งานนะคะสามารถดูประวัติการรักษาประวัติของตนเองได้ผ่านหน้า Health Page หลังจากที่ทำการประเมินแล้ว พูดคุยกับแพทย์ผ่านระบบ Telemedicine ติดตามอาการผ่าน Smart To Do List แล้วก็ฟีเจอร์ที่เราภูมิใจนำเสนอวันนี้เลยนะคะ คือ AI Facial Recognition หรือระบบการสแกนหน้าอัจฉริยะที่จะได้ 3 ค่าทางสุขภาพ ก็คือ 1. อัตราการเต้นหัวใจ 2. ความดันโลหิต แล้วก็ 3 ระดับความเครียดนั่นเองค่ะ ในระยะเวลาโครงการนะคะ เราโฟกัสไปที่การdevelop ตัววัดอัตราการเต้นหัวใจค่ะ เราได้มีการไปทดสอบกับกลุ่ม UX U กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อที่จะทำ UX UI ให้เข้ากับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายเรามากที่สุด และนี่คือ UX UI ที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ เราตัดสินใจพัฒนาตัวหน้า Health แล้วก็ตัวหน้า AI Facial Recognition เพราะเรารู้ว่าการติดตามอาการที่มีประสิทธิภาพจำเป็นต้องมีการวัดชีพจรอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ เมื่อผู้ใช้งานใช้งานฟีเจอร์นี้นะคะ จะมีการอ่านก่อนคู่มือใช้งาน วัดหน้าจอค้างไว้ 15 วินาที หลังจาก 15 วิแล้วจะมีการนำวิดีโอนี้ขึ้นไปเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็จะออกมาเป็นค่า result นั่นเองก็จะจบกระบวนการค่ะ ด้วยความช่วยเหลือของ HealthTech X นะคะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสนำ prototype ต้นสอบทดสอบของเราเนี่ยไปทดสอบกับหลากหลายชุมชน ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น กรุงเทพ หัวหิน หรือแม้แต่สมุทรปราการ ได้ไปทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างของเรา 100 คนเพื่อที่จะ test หา accuracy โดยตอนนี้ค่าความแม่นยำอยู่ที่ 93%ค่ะ ในอนาคตนะคะ เรามีplan ที่จะ test กับอีก 7 ชุมชน 300 คนทั่วประเทศ partner กับอีก 25 คลินิก แล้ว expand ในด้าน Marketing แล้วก็ในด้าน Operation ของเราค่ะ Carish นะคะ ให้บริการกับทั้งคลินิกแพทย์แผนประยุกต์ ไม่ว่าจะเป็นในโมเดล B2B และให้บริการกับผู้ใช้บริการในรูปแบบ B2C รายได้ของเราจะมาจาก 3 ช่องทางด้วยกันค่ะ คือ 1 10%ต่อแต่ละ transaction 12.5%ค่ายา และ 1,500 บาทต่อเดือนต่อ 1 คลินิกนั่นเองค่ะ Distribution Channel ของเรานะคะ จะเป็นการที่เราทำกิจกรรมร่วมกับคลินิกต่างๆ ของเรา จะมีเป็น own media content ที่เราให้ความรู้กับกลุ่มเป้าหมายของเรา มีการไปออกตามบูธต่างๆ เพื่อทำให้ Carish เป็นที่รู้จักมากขึ้น ทีมของเรานะคะประกอบไปด้วย 3 core member คือมนัสนันท์คงเกิดลาภ มนทการโคสาวิสุทธ์ แล้วก็ปัญชยากิติรัตนวิวัฒน์เรายังมี external tech dev ของเราอีก 1 คน และทีม marketing อีก 2 คนค่ะ ทีนี้คำถามคือ พวกคุณสามารถช่วยเราได้อย่างไรเหรอคะ ในปัจจุบันนะคะ เราต้องการเงินจำนวน 750,000 ถึง 1 ล้านบาท เพื่อที่จะนำไปพัฒนาตัว Application และนำไปในส่วนของใช้ในเรื่อง Operation และ Marketing Strategic Partner ที่เรามองนะคะ ก็คือไม่ได้เป็นเพียงแค่แพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนประยุกต์ แต่เรายังมองไปถึงที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย เพราะในระยะต่อไปจะต้องมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในการจัดทำคลินิกค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เราอยากให้ Application ของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนเล็กๆ ที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดียิ่งขึ้น ให้สุขล้ำไม่เหลื่อมล้ำ และให้ศักยภาพของคนไทยเนี่ยและแพทย์สมุนไพรไทยได้โด่งดังไปถึงเวทีโลก แคร์สุขภาพกาย แคร์สุขภาพใจ ไม่ต้องนึกถึงใครนะคะ ให้นึกถึง Carish ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคค่ะเชิญค่ะ
ครับ ผมว่าน่าสนใจในเรื่องมุมมองว่าของไทยหรือแพทย์ทางเลือกเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเยอะมาก
Caris
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องช่วยในการ educate คนต่างๆด้วยอย่างแม้กระทั่งผมเองเนี่ยผมอยากจะไปหาแพทย์ทางไทยในหลาย
ผักเบล คนนั้นเกาหลี
ๆ ด้าน แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะไปทางด้านนั้นได้ เพราะว่าผมไม่มีข้อมูลเพียงพอว่า ผมเป็นอย่างนี้โรคอย่างนี้ ผมควรจะต้องไปหาใครมั่ง หมอดึงเส้นที่ไหนดี
ค่ะ
หรือไม่ก็จะทำอย่างไรที่จะสามารถที่จะทำให้เหมือนกับว่าถ้าผมเป็นโรคอย่างนี้ ยาธรรมดารักษาไม่ได้ ผมต้องไปกินยาแพทย์แผนไทยของใคร จังหวัดไหนอย่างไร ผมว่าข้อมูลพวกนี้อาจจะต้อง สื่อสารนิดนึง แล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าทำการติดต่อ refer ได้ว่าควร <coughs> จะหาใครมั่งเพราะว่า มันยากมากเลยครับ ข้อมูลเนี้ยผมอยากหามามากเลย
ใช่
แต่ว่าไม่สามารถทำได้
แปลว่าแปลว่าตัวแอปนี้ตอบคำถามนั้นเลยค่ะ
แอปนี้ทำได้ไหมครับ
เพราะว่าตัว Application ของเราเนี่ยจะเป็นการรวบรวมคลินิกแพทย์แผนไทยทุกที่เลยค่ะ ให้มารวม เพราะฉะนั้นแล้วมีแค่การโอเค pre diagnose ก่อนว่าวันนี้เป็นอะไรมา แล้วก็จะมีการรักษาการพูดคุยกับแพทย์ได้ค่ะ คือตัวแอปนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ
แล้วก็จะติดตามอาการแล้วก็รวมทั้งกับการว่าบางทียาแผนไทยก็หายากมาก จะส่งตามบ้านด้วยเลยไหมหรือว่ายังไงครับ
ในส่วนของการส่งนะคะก็คือเราจะมีเป็นบริการ Delivery แต่ว่าใน การจัดส่งตอนนี้ค่ะยังไม่ได้เลือกว่าจะเป็นเจ้าไหนในการจัดส่งแต่มีการ Delivery ยาค่ะ
อ๋อจะมีการ delivery ยาอยู่แล้วครับ
ถามนิดนึงครับ เนื่องจากแพทย์แผนไทยเนาะมันมีหลาย หลายวิธีการอะไรอย่างเงี้ย ระบบเนี่ยมีการแยกให้ไหมว่าคุณต้องรักษาด้วยแผนไหนอะไรยังไงบ้าง
คือตอนที่ผู้ใช้บริการเข้ามาค่ะจะมีการคัดกรองก่อนจะเป็นทั้งแบบทดสอบแล้วก็จะมีการบอกคือไม่ทราบว่าเคยใช้ telemedicine ไหมคะจะมีการบอกก่อนว่าวันนี้เป็นอะไรมาบ้างแล้วต้องการจะพบแพทย์แขนงไหนอะค่ะคือตัวระบบเราจะพยายามอัลกอริทึมให้แพทย์ที่ตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานมากที่สุดขึ้นมาก่อนนะคะในการ browse
ใช่
ค่ะ
ส่วนในส่วนของคลินิกอะค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยค่ะ ก็จะมีทั้งคลินิกแพทย์แผนประยุกต์ คลินิกแพทย์แผนไทย คลินิกแพทย์แผนจีน หรือคลินิกแพทย์ทางเลือก ซึ่งมีหลากหลายประเภทด้วยกันค่ะ เราก็จะมีการกรองคลินิกก่อนที่จะเข้ามาอยู่ใน Application เราค่ะ แล้วก็มีการแสดงออกให้ผู้ใช้ทราบว่าแต่ละคลินิกค่ะจะมีจุดเด่นอะไร เพื่อที่จะเป็นจุดขายแล้วก็ช่วยเป็นเหมือน Marketing Channel ให้กับคลินิกแต่ละคลินิกที่อยู่ร่วมเป็น partner ของเราด้วยค่ะ
ผมทำความเข้าใจก่อนว่า สแกนหน้าผมแล้วเนี่ยจะมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานหรือความดัน เข้าใจว่าถูกนี้ถูกไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ คือตรงแบบประเมินความเสี่ยงจะทำก่อนหน้าที่เข้า Application แต่ว่าตัวสแกนเนี่ยจะสแกนได้3ค่าทางสุขภาพ ก็คือจะเป็นอัตราการเต้นหัวใจ ความดันโลหิต แล้วก็ค่าความเครียดค่ะ ใช่
แล้วที่ ก็คือจะประมวลผลจากที่เราตอบข้อมูลพื้นฐานไป
ใช่ ใช่ค่ะ
บวกด้วยสแกนใบหน้า แล้วผล result มันจะบอกว่าเรา สุขภาพดีไม่ดีหรือแนวโน้มจะเป็นโรคอะไรแบบนั้นหรืออย่างไรครับ
คือในตัวของแบบทดสอบก่อนหน้าค่ะที่จะประเมินความเสี่ยงเนี่ยจะช่วยดูว่าคุณเสี่ยงเป็นโรคอะไรขนาดไหนแต่ในส่วนของ AI จะเป็นการติดตามอาการหรือว่าเช่นวันนี้ไปหาหมออย่างสมมติวันนี้ถ้าหนูจะเดินไปหาหมอหนูก็ต้องมีการวัดความดันวัด อุณหภูมิอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นในด้าน pre-diag แล้วก็การติดตามอาการเช่นว่าหมอให้ยาลดความดันมาลองไปทานดูนะดีขึ้นไหมแล้วก็เราอาจมาสแกนหน้าให้หมอดู15วิต่อวันดูซิว่าความดันเราเป็นยังไงบ้างจะเป็นในส่วนการติดตามอาการนะคะ ใช่
คือสแกนหน้าและติดตามอาการได้ ว่า ประสิทธิภาพของยาช่วยลดความดัน
ใช่ใช่ค่ะ จะเป็นเหมือนใหญ่มากกว่าว่ามันให้ค่าทางสุขภาพอะค่ะเป็นค่าความดันอัตราการเต้นหัวใจแล้วก็ค่าความเครียดแต่ว่าหมอเนี่ยจะเอาค่าเนี้ยไปเหมือน make sense ยังไงก็ตามที่หมอเหมือนเอาไปใช้อะค่ะ พอเข้าใจไหมคะ
ตรง
อะไรนะคะ
ยังไม่ค่อยเข้าใจ
<laughs> เดี๋ยวมาบูธหนูได้นะคะเดี๋ยวหนูอธิบายให้ฟังค่ะ
คือยังเชื่อม ยังเชื่อม ไม่คือทีนี้ไงประเด็นคือว่า
<laughs> ค่ะ
ตกลงคุณจะขายของความเป็นแพทย์แผนไทย หรือคุณจะขายของ Application ที่
มี AI
วิชาชีพ ทางการแพทย์ทุกคนก็มาใช้ตรงนี้ได้
Application นี้เราเน้นไปที่แพทย์แผนไทยค่ะ แต่ว่าตัวอันเนี้ยจะเป็นเหมือน tools เป็นเครื่องมือในการช่วย ให้เขาสามารถติดตามอาการได้อะค่ะ คือ mainly ของเราคือแอปเลยค่ะ แต่ว่าที่ยกตัว AI ขึ้นมา เพราะว่ามันคือตัว assisting tool ที่จะช่วยให้การติดตามอาการเนี่ยดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ค่ะก็คือจากที่เราไปสำรวจตลาดตั้งแต่คลินิกแพทย์แผนไทยแต่ละที่มาก่อนนะคะก็ได้ปรึกษาสอบถามหา pain point จากคุณหมอแต่ละที่ คุณหมอก็ได้มีปัญหาจากการที่ไม่แน่ใจว่าคนไข้ปรับพฤติกรรมจริงไหม ก็เลยคุณหมอค่ะก็กล่าวเองเลยว่า แต่ละครั้งที่จะมีคนไข้บางประเภทที่เขาให้ข้อมูลทางการกิน ข้อมูลการนอน ข้อมูลค่าสุขภาพต่างๆ รวมถึงผลแลบแล้วก็ค่าทางสุขภาพที่สามารถเราสแกนได้ค่ะ เราก็เลยคิดว่าถ้าหากมีค่าตัวนี้ที่มาอยู่ใน Application ที่ช่วยทำให้คนไข้ใช้ง่าย และคุณหมอก็ได้เห็นค่าทางสุขภาพอันนี้ง่ายเหมือนกัน ก็จะช่วยให้ในการปรับพฤติกรรมของคนไข้อะค่ะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ไม่ใช่คือผมเห็นคุณค่าแล้วก็ตัวแอป แต่กลายเป็นว่าคุณไปขีดวงสำหรับวิชาชีพแพทย์แผนไทย เท่าที่ผมจับความคืออันนี้มันเป็นการติดตามอาการ แล้วก็ดูว่าได้รักษาเป็นยังไง ซึ่งจริงๆมันใช้ได้กว้างมากเลย ไม่เฉพาะแพทย์แผนไทย ถูกไหมครับนักกายภาพ
ใช่ค่ะ
แพทย์โรคหัวใจแพทย์อะไรก็ได้ เพราะตัวนี้กำลังจะทำตัวนี้ในการติดตามอาการ แล้วก็คล้ายๆกับว่าดูว่าเขา สุขภาพดีขึ้นไหมหรือมีอะไรบ้างไหม แต่พอพูดว่ามาลิงก์กับแค่แพทย์แผนไทยมันก็เลยยังงงๆว่าแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยไงคือถ้าจะลิงก์กับแพทย์แผนไทยคือหน้าแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นธาตุไฟ
ใช่ อ๋อดูจาก
ธาตุน้ำ
<laughs> อ่า
ธาตุลมอะไรใช่ไหมคือมันก็เลยไม่ได้ลิงก์กันไง
ค่ะ คือในตัวแอปอะค่ะคือจริงๆด้านข้อมูลจะมีในส่วนของเรื่องธาตุเรื่องการ pre-diag ทุกอย่างจะเป็นในการใช้ศาสตร์ไทยเข้ามาค่ะแต่ว่าตัวอันเนี้ยมันอาจจะเหมือนกับยังเหมือนไม่ได้โชว์ความเป็นไทยขนาดนั้นแต่คือเราเน้นแพทย์แผนไทยเพราะว่าอยากที่จะ
ใช่ ชูศักยภาพใช่อย่างวันนี้พวกเราก็เชิญคุณหมอปิ่น
showcase พวกเขามากขึ้นค่ะจริง อ่า
เป็น
ลักษณ์จากคลินิกปิ่นลักษณ์การแพทย์แผนไทยมาร่วมงานของเราด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญคุณหมอเลยค่ะ
เผื่อถ้าอยากมีคำถามอะไรอะค่ะก็สามารถถามได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ปิ่นหมอปิ่นนะคะ ก็มาจากปิ่นลักษณ์คลินิกการแพทย์แผนไทย ซึ่ง ดีมากเลยที่น้องได้เข้ามาศึกษาที่คลินิก เพราะว่าที่คลินิกเนี่ยนอกจากเราเป็นสถานพยาบาลแล้วเรายังเป็นแหล่งให้ความรู้ทางด้านธรรมชาติบำบัด แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์อะค่ะรวมถึงนักศึกษาแพทย์ก็เข้ามาฝึกงานที่นี่ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเก็บเคสในระยะยาวเนี่ยน้องจะได้ข้อมูลอีกเยอะมากๆ ซึ่งก็เคยให้คอมเมนต์กับน้องไปเหมือนกันว่า การที่เราจะมาแค่ดูแค่ความดันหรือมิติอะไรแค่ของร่างกายมันอาจจะไม่ใช่ ในทางแผนไทยเราดูรายละเอียดเป็นเรื่องของธาตุซึ่งอันนั้นถูกต้องแล้วนะคะ แต่ว่าการที่มีข้อมูลแบบนี้มาช่วยประกอบอ่ะก็ทำให้การวินิจฉัยในเรื่องของธาตุมีความกำเริบ มีความเสื่อม มีความพิการอะไรเนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราจะได้ไม่ต้องมโนไปเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาคนไข้ไปหาหมอที่สถานพยาบาลไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาล สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่าความดันที่เกิดที่สถานพยาบาลนะคะมักจะไม่ใช่ค่าความดันจริง เพราะฉะนั้น Application เนี้ยต่อให้น้องทำขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีการ consult ผ่านออนไลน์ telemedicine ก็ตาม ค่าความดันที่เขาคุยกับหมอวันนั้นน่ะอาจจะเป็นค่าความดันหลอก จริงๆ เราอยากได้ค่าความดันที่เป็นค่าความดันที่แท้จริง เพราะฉะนั้นถ้า Application เนี้ยสามารถอยู่ในมือของคนไข้ได้ โดยที่เขาไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรที่แพงนะคะ และเขาสามารถมอนิเตอร์ค่าความดันของตัวเองได้ทุกวันเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการวินิจฉัยมาก เพราะไม่อย่างนั้นพอตื่นเต้นเนาะเวลาเราเจอหมอ เราก็ค่าความดันขึ้นตลอดเวลา ก็แน่นอนค่ะว่ายังไงก็ต้องได้ยาความดัน แต่ถ้าเรามีข้อมูลตรงนี้มาประกอบ หมอก็จะรู้ว่าความเป็นจริงของคนไข้ไลฟ์สไตล์อะค่ะมันสัมพันธ์กับธาตุที่พิการเสื่อมหรือว่ากำเริบยังไงด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมฝากไว้นิดหนึ่งเห็นน้องนำเสนอว่าความแม่นยำ 93% อันนี้มันจากตัวอย่างจำนวนเท่าไหร่นะ
ค่ะ 100 คนค่ะ
100 คนซึ่งยังไม่เยอะเนาะเพราะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นต้องทำแล้วก็พัฒนาแล้วก็ดูเรื่องของ accuracy นะครับแล้วก็ไอ้ความที่แม่นยำเนี่ยมันคือแม่นยำ
เดี๋ยว testing เพิ่ม
ว่า heart rate สูงแล้วก็ถูกต้องหรือ heart rate ต่ำและถูกต้อง
เอ่อ
หรือว่ามันผิดยังไงต้องวิเคราะห์คนปกติกับคน
ใช่ค่ะ กับเคสที่จะสวิงใช่ก็เราก็ได้มีการ
ต้องรายละเอียด นะครับ
test กับทั้งแต่งหน้าแสงที่แตกต่าง
โอเค
แล้วก็เป็นเคสความดันสูง
สุดท้ายก็คือเรื่อง condition นะครับถ้าเกิดเทียบได้ว่า before กับ after แล้วก็มี treatment อะไรก็แล้วแต่ แล้วมันดีขึ้นเป็นการ proof อันนี้จะตอบโจทย์ทุกอย่างนะ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ